สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมพี่เอิญวันนี้ผมจะกลับมาต่อกับเกม New Life In Fantasy World VxAce กัน หลังจาก part ที่แล้วที่เราได้ตบเมย์เพื่อเรียกสติของเมย์ไม่ให้ถวาย แอมไป ซึ่งต่างจากเวอร์ชัน MV เพราะเวอร์ชัน MV ทุกคนจะรอดชีวิตแต่เวอร์ชัน VxAce แม่งตายกันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะไปปราสาทต่อไป เพื่อไปเอาลูกแก้วคืนโดยต้องผ่านทางปราสาทน้ำแข็งก่อน ถ้าเป็นปกติเราต้องไปเมืองควอซิตี้แต่ครั้งนี้ไม่ได้ไปว่ะ สวัสดีครับ ผมฟาร์มพวกคุณมาเยอะเลยนะครับ ใช่ครับผมเข้ามาตรงนี้รอบหนึ่งครับฟาร์มไปเยอะมากเลย ซึ่งตอนนี้ผมว่าผมจะไปกันเลย แต่ถามว่ารู้ทางไหมไม่อะ ผมเห็นบันไดตรงนั้นด้วย ผมไม่ได้ขึ้นบันไดไปนะ ผมฟาร์มแค่แวกเนี้ยเพื่อไม่อยาก spoil ตัวเองมากเกินไป แต่ไงๆก็มีบันไดแล้วก็ไปบันไดเถอะ ช่วงนี้จะรีบๆหน่อย เพราะว่า เหนื่อยมากอ่ะเอาเอ้ยพี่เอิร์ธมีเฝ้ากูก็ไปต่อไป เฮ้ย นี่โชว์หน่อย ผมฟาร์มซื้อไอ้นี่ได้แล้ว slash 3โชว์ แล้วก็มี Thunderball Thunderball เป็น skill ก็นั่นแหละ skill บอลไฟฟ้า หลบได้ พี่บ้าครับพี่เอากวางโดนตบเลย ผมซื้อกล่องให้ได้ไม่ครบอ่ะ ไม่มีตังค์อ่ะ ตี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 ธรรมดาเลย น่าจะไหวไหวจริงด้วยเวลเยอะเวลเยอะก็เงี้ยแหละน้อง บอกเลยว่าคนเฝ้าน้ำแข็งคนนั้นน่ะ ไม่มีทางไม่คณามือพวกพี่หรอก เพราะปกติพวกพี่ของเวลเต็มแล้ว มัวแท้ๆแต่เจอทาง ลิ้นพันโทษที ไปต่อเลยครับ เราจะไปอย่างรวดเร็วเลย ไม่รู้ถูกทางหรือเปล่า บันไดมันเยอะ โอเคครับ เคลียร์ เมื่อกี้เคลียร์ไปเรียบร้อยครับ ไปต่อเลยดีกว่าครับน้อง เฮ้ย เจอบอสแล้วเหรอ เฮ้ยเอ้ยเย็ดเฮ้ย เจอเลยว่ะ เกลียงเลยอะ ฟื้นฟูพลัง แล้วก็แป๊บนึง เอาของไปขายก่อนนะจ๊ะที่รัก เพิ่มมา234อันนี้เราซื้อไปแล้วใช่ไหม ใช่เรามีแล้ว แล้วขาดนี้160ถ้าเราซื้ออันนี้ให้ ไม่ต้องไปเก็บอีกวัดหน้าวะ โอเค save อีกรอบหนึ่ง แยกไฟล์ด้วย โอเค ไปต่อ หน้าตาคุณคุ้นจังเลยนะเราอะ
อ้าว วันนี้มีแขกมาด้วยงั้นเหรอ เธอคงจะเป็นไอ้ผู้ดูแลสถานที่แห่งนี้สินะ ใช่แล้ว รู้สึกดีจังแฮะ ที่มีคนรู้จักฉันด้วย
ขอโทษนะ คือพวกเราจะผ่านทางหน่อยได้ไหมนะ
พวกเธออยากจะผ่านทางนี้ไปงั้นเหรอ โทษทีนะ ฉันไม่ยอมให้ผู้บุกรุกผ่านไปตรงนี้ได้หรอก ถ้าพวกเธอไม่ยอมกลับไปดีๆแล้วก็ ไม่สิ ถ้าพวกเธอยอมกลับไปดีๆแล้วก็ฉันจะไปจัดการพวกเธอก็ได้นะ ขอโทษด้วยนะ แต่พวกเรามีธุระด่วนที่ต้องผ่านทางนั้นไปนะ ถ้างั้นฉันจะให้พวกเธอผ่านไปก็ได้ ถ้าพวกเธอชนะฉันได้นะ
โอ้มีเหตุผลเยอะมากเลยให้ทำไมดี เรื่องหงุดหงิดกับเสื้อผ้าแล้ว Slasher Thunderbolt จื้อ มาดิ ตอนนี้พี่เวลขั้นสุดครับตบแป๊บเดียวก็เกล็ดดู ไอ้ใช้ Holy Water อะเฟส2อะ เอ้ยกลางงู กลางทำไม กลางเพื่ออะไรกลางไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร110ไปอย่างแรง เฮ้ยต่อยไม่เข้าเลยโคตรตึก นี่เป็นผลจากการฟาร์มทั้งวันทั้งคืน เอ้ยเฟส2อะเอ้ยใช่พวกนี้แม่งชอบมีเฟส2เฟส3น่าจะเฟสสุดท้ายแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่ตอนนี้มันก็นั่นแหละ38แค่นี้เองเหรอเฮ้ยทำไมโอ้มันถึกขึ้นวะ เฮ้ยตีแค่ไม่เข้าเลย เอ้ยกูอัพมาทำไมนี่ อุ้ยอุ้ย ฮิวเลยไม่ได้ ฮิวก่อน วางไปจอมเวทแท้ๆแต่มานากวางแม่งประหยัดมากเลยในขณะที่เฟิร์สแม่งจะหมดตี้อยู่แล้วอะ เจ็บสแวตต่อเดี๋ยวกวางฮิวออเลยจะได้ฮิวตัวเองเลย ฮะมีเฟส4ด้วยเหรอ ไอ้บ้า ตาต่อไปเฟิร์สต้องเพิ่มไอ้เนี้ยเพิ่ม mana ไป โซดา ใช้ Thunderbolt ต่อ โอเคเต็ม โอ้ยตีหมู่โอ้ชิบหายแล้วสแวชชื่อแล้วก็ฮิวออไป ไม่เป็นไรกวางเราฮิวแรง โอเค skill slash heal ไอ้ปุ๊บไม่ใช่ไม่ฮิวดิโอ้โหผมกดผิด มันเคยชินน่ะ อันนี้แหละต้องฮิว โล่หนามากเลยอ่ะจากตี100กว่าตีแค่70กว่าเองตอนเนี้ยกลางโง่อีกแกThunderbolt 81อ้าวจบแล้ว ชนะแล้วได้รับค่าประสบการณ์ 14,800 ได้รับของตามนี้ First Up เวล33 กวางเวล30
เรียบร้อย
อ่าฮะ พวกนาย มากันแล้วสินะ
เออ ขอโทษที่ให้รอนะ
แล้วใครนอนศพอยู่นั่นน่ะนะ
อ๋อพอดีว่าอย่างนี้ทักทายเราแรงเกินไปหน่อยก็เลยทักทายกลับไปน่ะ
อ่าฮะตายไป
ตาแหว ไปกันต่อเถอะข้างหน้าที่จะไปพาพวกเราไปยังปราสาทแคทแคสเซิลยังไงล่ะ
เนี่ยพวกพี่ไม่รู้จักกันชี้กับกอฟฟี่อ่ะถ้าพวกพี่รู้จักพวกพี่ก็จะไม่ทำแบบนี้หรอกแพ่ เพราะว่าพวกพี่จะมีแน่ แป๊บหนึ่งใช่แล้ว มาซื้อเพิ่ม ไม่พอว่ะแป๊บหนึ่ง ไม่พอ ขายอาวุธเก่ากันได้เท่าไหร่12โอ้ไม่คุ้มอ่ะ เอ้ยไม่ดิถ้าเราขายเราจะซื้อได้อย่างหนึ่งแน่ๆอ่ะ เกาะจากไม้อันนี้เราเพิ่งซื้อมา อันนี้ยังอยู่กับเราอยู่เนี่ย งั้น ผมว่าไหว ถ้าพวกเขาเลือกที่จะตีหมูไม่แยกนะยังไงก็ไหว อูซี่ บูม Metal Spear แล้วก็ โล่ โอเค ตอนนี้ถึงขึ้นแล้ว save อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ น่าจะพร้อม ปล่อยใครวะปล่อยไอซ์แบบไปแล้ว อย่า <laughs> เมื่อกี้คือพูดการเมืองอะ <laughs> อย่าพูดเงียบๆไม่เป็นไป อันนี้อยากตบเฉยๆอะมาลอง skill หน่อย slash ชื่อ แล้วก็ช็อต3ยิง1ตัวไม่จะมีตีหมูพวกเองอะ เวท Thunder All 207อุ้ยแบง207หลบได้ จะบ้าใจ เฮ้ยเบิร์ดต่อยไม่โดนเลย นี่118โอ้ยกวางโดนตบอีกแล้ว ไม่ slash ช็อต skill พี่บูแม่งต้องล่อหลอดไปต้องตีแน่เลย ตาย สวย ชนะแล้วเข้าประสบการณ์ 3,500 บูมบัฟอัพเป็นเวอร์25 วินผ่านอีกแล้วเกิด ไม่สู้แล้วกันเกะกะ แป๊บหนึ่งนะ ขอไอ้นี่ก่อนเพิ่มเลือดให้ทุกคนก่อน ครับใช้พวกนี้พอ โอเคแล้วโปเตโต้เอาไม่ดิต้องแฟตวอเตอร์ โอเคประมาณนี้แหละแล้วเราจะได้ไปกันต่อได้อย่างมั่นใจผมขี้เกียจกลับไปหาเซลเลอร์ What the ยังไม่ทันเจอเซลเลอร์เลยเจอบอสแล้วเหรอ
เฮ้ ผู้บุกรุกงั้นเหรอ ถ้าพวกนายอยากผ่านทางนี้ไปก็จะต้องผ่านฉันไปให้ได้ก่อน ฉันชื่อจูน เป็นนกที่มีหน้าที่ดูแลอาณาเขตนี้ โดยที่ไม่ปล่อยให้ผู้บุกรุกเข้ามายังไงล่ะ
พวกพี่ก็ไม่พูดด้วยนะจูนปรากฏตัวเปิดมากลางเวิร์กเลยพวกนี้ slash 3ช็อตเอ้ยไม่ดิถ้าเจอบอสต้องไอก่อนต้องให้ติดสถานะก่อน Palace แล้วก็ Thunderball ติดความเร็วลดลงโดนช็อตไปอีกหนึ่งทีโดนฟันเพิ่ม damage 108โดนพี่บูมแทง3รอบ49ไอ้ที่แทงไม่แรงน่าจะเป็นพอเวล แล้วก็ Fire Bullet เพื่อให้ติดสถานะไฟแทงหอกอีกรอบหนึ่งก็ Thunderbolt ติดสถานะ burn เรียบร้อยพี่เฟิร์ส slash ไป107 บาท ใช้ Holy Water แสดงว่าเข้าสู่ phase 2กลับมาสู่สภาพเดิมทำให้วันดัตไม่ใช่ทำให้น้องแอปเปิลต้องยิงอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้ติดสถานะ ตอนนี้เฟิร์สก็ทำเหมือนเดิมครับเพราะก็มีอยู่ไม่กี่ skill นั่นแหละแล้วก็ติดยิง Fire Bullet ไปก่อนเลย Paralyze แล้วก็ Thunderbolt 15 หน่วยติดสถานะไฟโดนช็อต แล้วก็พี่เฟิร์สก็ slash ใช้ Tackle ทุกคนหลบได้เก่งมากครับ แล้วก็ไอ้มันก็หลบได้เหมือนกันไอชิบหายตอนนี้ใส่ Ice Bullet ลงไปแล้วก็ Paralyze 3แล้วก็ใช้เวท Thunderbolt หลบได้อีกแล้วมึงหลบเก่งจังวะ Tackle ทำไมพี่กวางเอาโดนตลอดเลยวะ ทำเหมือนเดิมครับเพิ่มเติมคือตอนนี้ใช้ช็อต3ส่วนพี่บูมกิน Soda Pop ไปเพื่อเพิ่ม mana ส่วนกวางยังไหวอยู่ถึงกวางจะเป็นไม่รู้ทำไมแต่ทุกคนชอบกระทืบกวางตลอดเลยเวลาเล่นอะ ไม่ตายใช้พี่บูมใช้โซดา Tackle ตอนนี้แอปเปิลโดนบ้างแล้วแอปเปิลโดนน้อยเนาะ แล้วก็ใช้ช็อต3 Paralyze แล้วก็ Thunderbolt โจมตี28 Thunderbolt 47 Slash อีกเป็นหนึ่งครั้ง36จบเกมเอ้ยมีแค่ phase 2เองเหรอ ปาร์ตี้เฟิร์สชนะแล้ว 6,000 ได้รับของตามนี้เฟิร์สเวล34กวางเวล31
ผู้บุกรุก ฝีมือไม่เลวนี่
อ้าวแล้วก็ตัดเลยเหรอ
ไปกันต่อเถอะ
จ้าจ้า แป๊บนึงโอเวลอัพไม่ใช่ใช่โบหมายถึงไม่สู้ ไม่มีเหตุจำเป็นให้สู้เลย เนี่ยถ้าพี่รู้จักกอฟฟี่กับกันเชียพี่ก็จะ มียาผ่านาให้ไปอ่ะ ฮะ ติดแล้วเหรอ
พวกนายไม่ใช่คนแถวนี้ทีนะ ที่นี่เป็นดินแดนของนก จะมีสิ่งชีวิตแปลกปลอมเข้ามาที่นี่ไม่ได้ ฉันชื่อฟอร์ม เป็นนกที่มีหน้าที่ดูแลอาณาเขตแห่งนี้ และจะไม่ยอมให้สิ่งแปลกปลอมเข้ามาที่นี่เด็ดขาด
มาต่อไปก็น่าดีคนหนึ่ง จำชื่อไม่ได้ทุกคนแม่งผมยาวหมดเลย skill เหมือนเดิมครับ Ice Bullet ครับทำให้ติดสถานะก่อน Paralyze แล้วก็ Thunderbolt ติดเรียบร้อย โดนช็อตอีก138ฟัน แล้วก็โดน Slash ชื่อ Slash เหมือนเดิมต่อไป Fire Bullet Paralyze แล้วก็ Thunderbolt นี่ไง ใช้ Holy Water แล้วเข้าสู่เฟส2ถ้าไม่ต่างจากจูนก็น่าจะ จบแล้ว แม่งเอ้ย หงุดหงิดที่แบบการโจมตีได้อะ เอ้ยไม่เอ้ยไม่ดิคำถูกฐานะเดิมแล้วใช่ไป แพเวสแล้วก็ Thunderball 16 หน่วยติดสถานะไฟโดนควันไปอีก35 หน่วยโดน Thunderbolt ไป Tackle โดนบูมไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว แล้วก็ทำเหมือนเดิมต่อไปแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็น Ice Bullet เพื่อที่ให้ความเร็วลดลงที่บูมแทงหอกไป3ครั้งแล้วก็ Thunderbolt จบเกม ไม่จบอ่ะ ไม่ต้องกลัวต่อไปพี่บูมต้องเพิ่มมานา ฟันต่อเนื่องแล้วก็ ช็อต3เพราะตอนนี้โดนหมดแล้วพี่บูมเพิ่มมานาไปโซดาแล้วกวางก็ Thunderbolt เอ้า ผมให้ผิดโอ้ย แล้วก็ทำเหมือนเดิมแล้วก็ต่อไปเอาโซดาให้ตัวเอง แล้วก็เวทน่าจะจบแล้วมั้งเอาจริงๆอ่ะ ไม่จบว่ะอ้าวจบ ชนะแล้วเข้าประสบการณ์ 6,000 คุณได้รับ First Aid คิดตามนี้ Apple เวล30 บูมเวล26
เออ คนแปลกหน้าเนี่ยเก่งชะมัด
น่าจะบินหนีนะถ้าศพไม่อยู่
ไปกันต่อเถอะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ ผมคิดว่าบูมกับ Apple อยู่ในเวลที่ใกล้เคียงกันสิกลายเป็นว่าบูมกระจอกสุดในนี้เหรอ ต่อไปน่าจะเจออีกคนหนึ่งอ่ะผมจำไม่ได้ผมจำชื่อไม่ได้แต่ผมจำลักษณะในเวอร์ชัน MV ได้ว่าผมสั้นอ่ะโดยเฉพาะหน้าตาเออตอนนั้นอ่ะ หลบ เจอแน่ๆ
พวกนายผู้บุกรุกสินะ ที่นี่เป็นดินแดนของนก จะปล่อยให้ผู้บุกรุกมาเดินเพ่นพ่านแถวนี้ไม่ได้ ชื่อของฉันคือพอลเป็นนกที่มีหน้าที่ดูแลอาณาเขตที่นี่ จะไม่ยอมให้สิ่งแปลกปลอมเข้ามาเด็ดขาด
ไม่ต้องพูดมากครับเดี๋ยวก็โดนตบอีก2ตัวที่เหลือไปเชื่อเลยว่าถ้าพวกเองรวมตัวกันแสดงว่าพวกถ้าไม่ดิถ้าพวกเองหายตัวไปแสดงว่าพวกเองกลับมารวมตัวกันในตอนท้ายแน่ๆเลยต้องโดน3รุม4ไอ้4รุม3ไอเบอร์เวสแล้วก็ไพเวสแล้วก็ทันเดอร์บอล ฟัน101แทง แล้วก็เหมือนเดิม กวางเหมือนเดิมไปเรื่อย Holy Water ละ กลางโลกแล้วเป็นโลกขั้น2เลย โอเคสวย และชื่อ ไอเบอร์เวสกับช็อตเอ้ยไฟ เพเวสความจริงต้องยิงไอเบอร์เวสนะแต่จริงๆไอก็ไม่สำคัญหรอกแค่มันจะติดตามแค่จะติดก่อนหรือหลังเฉยๆ เฟิร์สโดนไม่เป็นไรหรอกเฟิร์สเก่งสุดในนี้แล้ว เวลก็นำแต่ skill ไม่หวือหวาแบบเวอร์ชัน MV สแวชชื่อ นี่ไงไม่ตายวะอุ้ย กวางถึงจะมีเกาะครบแต่ก็ไม่นี่เลยไม่ถึกขึ้นเลย โซดา วาง Thunderball ต่อไปยกเว้นจะโดนซ้ำถ้าโดนซ้ำก็ฮิวออลเลย พี่บูมใช้โซดา โอเคเตรียมฮิวออลเลยกวาง แล้วก็ไพเรตแล้วก็ฮิวออล เผื่อไว้ก่อน เอาตาย ชนะแล้วเข้าประสบการณ์ 6,000 อีกแล้วได้ของตามนี้ไม่มีใครอัพเวลเลย
นายผู้บุกรุก ไปต่อกันเถอะ
ปกติคำนี้เฟิร์สต้องพูดไม่ใช่เหรอวะ ไม่รู้อะกลัวเจอ ไม่เจอผมว่าต่อไป3คนลุมแน่เลย เมื่อเซลเลอร์สุดที่รักของเราจะมาวะ มาแล้วสุดที่รักของเรา ใช่แล้ว ทำไมการตีบอสมันถึงไม่ drop เงินให้เลยวะ ไม่พอว่ะมันได้แค่อย่างเดียว ต้องขายเนี่ยงั้นขายเนี่ยแล้วกัน Stone Sword อันนี้ขายไม่ได้เหรอขายไปก่อน ไม่ธนูพี่เอิร์ธอยากขายเด็ดขาดโอเคได้ละเราซื้อไอ้นี่ได้ละไอ้ Battle Helmet อะ เรียบร้อย ไม่เป็นไรแล้วก็สวมใส่ให้บูม แล้วก็แอปเปิล แล้วก็ฟื้นฟูพลัง แล้วก็ save แล้วก็ไปนะแจ๊ค
เจอกันอีกแล้วตินนะผู้บุกรุก คราวนี้พวกเราไม่ปล่อยพวกนายผ่านไปที่นี่ได้แน่ๆ
เดี๋ยวดินี่พวกเธอจะขวางทางพวกเราตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ
ใช่พวกเธอนี่มันน่ารำคาญเป็นบ้าเว้ย ไอ้คนที่มันน่ารำคาญพวกเธอต่างหากว่ะเป็นแค่ผู้บุกรุกแท้ๆอย่ามาทำเป็นผู้มากไอ้พูดมาก ใจเย็นๆก่อนสิจูน พวกเราคือสามพี่น้องผู้พิทักษ์เขตแบนเลิศเฮ้ยเบิร์ดแลนด์เลยไง ผู้บุกรุกนะพวกเขาจะจัดการให้หมดเลย ใช่ คนแบกหน้าน่ะฉันจะจัดการมันเอง เอาล่ะมาตัดสินกันเลยดีกว่าผู้บุกรุก
มา แสดงว่าเมื่อกี้มินิบอสตอนนี้เป็นบอสหลักโลกลางโลกกันทุกคนเลย ดีไซน์เหมือนกันหมดเพราะฉะนั้น เราตบไปที่คนคนเดียวเลยผมว่าผมไม่ทำให้ติดสถานะแล้วมันยุ่งยากเว้นเน้นทำ damage ดีกว่า กวางให้ผิดแต่ผมควรใช้ Thunder Orb อย่างน้อยควรทำ damage ให้กระจายมากที่สุด ตอนที่ damage หลักตีพวกนี้ครบจะได้นี่ สบาย Thunder Orb แอปเปิลโดน ไว้กวางก็โดน ผมว่ากวางได้ฮิวอย่างเดียวแน่ๆเลย47หน่วย ใช้ Holy Water แล้วเข้า phase 2แล้ว ไว้กลางโง่อีก โอเคนึกว่าจะลืมช็อตแล้ว แล้วก็ slash ช็อตเหมือนเดิมเลย ยังไหวอยู่แต่ถ้ากวางเหลือครึ่งหนึ่งเราใช้เลย ใช้เลยก็ได้นะจริงๆโอเคหลบได้เมื่อกี้ใครโดนไม่รู้ผมไม่ได้อ่าน เมื่อกี้ผมมองแต่หลอดเลือดอย่างเดียวเลย skill slash ต่อช็อต พาริสแล้วก็ฮิวออก นั่นแหละต้องฮิวละ เฟิร์สเต็มแอปเปิลเต็มบูมเต็มกวางไม่เต็ม ยังไม่ต้องอ่ะหลบได้ slash แล้วก็ช็อตแล้วก็โซดาให้พี่บูมไป เวททัน Thunder ออกทำ damage ต่อเนื่อง ต้องทำ damage ใส่ทุกคนถึงเพราะว่าคนที่ตีออมีแค่เองคนเดียว โอเค slash ช็อต แล้วก็กวางใช้ฮิวออ ต้องกันไว้ก่อนผมกลัวกวางตายมากกว่าเฟิร์สตาย โอเคเลือดเต็มทุกคน ยังไม่ตุยอีกเหรอ แล้วก็เวท Thunder จบได้แล้ว โอ้ไม่เคลียร์ว่ะ โอเคมีแค่ phase 2แต่ว่ามีกันตั้ง3คนตอนนี้เหลือ พอกับฟอร์มเอ้ยจูนกับฟอร์มเอ้ยพอ แล้วก็ช็อต3พี่บูมไพเรสแล้วก็ Thunder Oil เหมือนเดิมทำ damage แอปเปิล mana จะหมดต้องเติมในตาต่อไปเฟิร์สด้วย เดี๋ยวเป็นช่วงพักฟื้นดีกว่า โอเคเข้า phase 2แล้วพอ โอเคพี่บูมยังทำ damage อยู่ ไม่แรงเลยเอาจริงๆโซดา1โซดา2โซดา3กวางฮิว1คน โอเคสวย มาพร้อมที่จะอยู่ยาวแล้วก็เหมือนเดิมเลยทำ damage ต่อเนื่องเอ้ยกด ผมกดผิดอีกแล้ว ไม่เป็นไรถือว่าฟื้นเฟิร์สกับฟื้นกวางแล้วกัน หลบได้ทำเตี่ยอะไร skill โคตรแรง skill Slash ชื่อ ช็อตชื่อ ไพเรตชื่อ Thunder All ชื่อ ยิง32กลางโง่อีกแล้ว โล่ไม่หนามากเลยอะตีแทบไม่เข้า79ด้วย โอเค แล้วก็เหมือนเดิม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิวชิวชิว จบไปแล้ว พี่บุ้มจบโอ้ ไม่เดิน จบ เอ้ยใช้ Holy Water แล้ว เข้าเฟส2แล้วเอ้ยแต่พอยังไม่ตายเลยอะ เอาตาย นี่ไง โอเค แล้วก็ item โซดา อาเวท Thunder ออกเอ้ยไม่ดิชวนใช้ Thunder Ball ด้วย ผมไม่ไหว เพราะมันมีแค่คนเดียวไม่ต้องฟื้นเพื่อนเลยก็ได้เน้นสู้อย่างเดียวเลยก็ได้ใช้โซดา แล้วก็เติม mana ทำเหมือนเดิม ใช้ Thunder Ball ไป32 tackle หลบได้สวยมากกวางเมื่อกี้กวางโดนนะแต่กวางรอด จบแล้วทีพี่ หลบได้หลบทั้งเจียเลย อกกันขั้น2แล้วไม่ไหวอ่ะเฮ้ย91แรงอยู่ โอ้หลบได้แก แป๊บนึงผมว่า อีกไม่กี่ turn เราก็ชนะได้สวยกวางหลบได้ ไอ้ตกไอ้ผมไม่ได้ปิดอินเทอร์เน็ตการแจ้งเตือนโทรศัพท์ เดี๋ยวเสียงเข้าปิดก่อน โอเคชนะแล้วเขาเรียกครับคือแบบได้รับค่าประสบการณ์ 18,000 ได้รับของตามนี้แล้วของอีกวัดหนึ่งโอ้มี3วัดเลยเฟิร์สเวล35แอปเปิลเวล31บูมเวล28กวางเวลนั่นแหละไม่รู้อะ
นี่พวกเราจัดการพวกมันไม่ได้งั้นเหรอ ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะ จะยอมแพ้ได้หรือยังพวกเธอน่ะ ชิ พวกเราหนีก่อนดีกว่าขืนอยู่ต่อพวกเราโดนเล่นงานอีกแน่
ทำไมเราทำตัวนักเลงอย่างวะทั้งที่เราบุกที่เขาแท้ๆ ไปสักทีสิหน้าพวกนั้นนะ
เออ ไปกันต่อเลย
ปะน่าจะถึงนิโกแคสเซิลแล้ว ตอนนี้กวางกำลังนำทางพวกเราไปยังปราสาทแคทแคสเซิล จากนั้นไม่นานพวกก็เจอกับรถไฟปริศนา กวางนำทางพวกเราขึ้นรถไฟพาพวกเราไปส่งที่ปราสาทแคทแคสเซิล ไม่มี content ตรงรถไฟเลย อ๋อมีอยู่ กวาง แน่ใจเหรอว่ารถไฟคันนี้จะส่งพวกเราไปที่ปราสาทแคทแคสเซิลนะ
เออ ฉันว่ารถไฟคันนี้มันแปลกๆนะ เอิมจะพูดอย่างไงก็เถิดนะ
แต่ฉันว่ารถไฟนี้มันดูคุ้นๆมากกว่าแฮะ หรือว่า Phantom Train
Phantom Train งั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้หรอกนะตอนที่ฉันเคยมาที่ปราสาทแคทแคสเซิลน่ะ ฉันก็ไปด้วยรถไฟคันนี้แน่ๆ เมื่อกี้เสียงประตูงั้นเหรอ ประตูเปิดไม่ออกเลย
ว่าไงนะ ไม่ผิดแน่ นี่ต้องคือรถไฟ Phantom Train เป็นรถไฟที่คอยติดส่งภูตวิญญาณไปยังโลกหน้า
ไม่จริง ไม่จริงนะ เป็นรถไฟคันนี้จริงๆอะ
เดิมทีรถไฟคันนี้เคยเป็นรถไฟปกติที่สามารถส่งพวกเราไปยังปราสาทแคทแคสเซิลได้ แต่ฉันได้ยินข่าวมาว่าไม่นานมานี้ว่ารถไฟนี้ถูกคำสาปบางอย่างทำให้กลายเป็น Phantom ไปนะ
งั้นเหรอ ฉันเพิ่งได้ยินข่าวนี้เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย
บางทีพวกเราไปที่หัวรถไฟอาจจะทำให้รถไฟคันนี้หยุดและเปิดประตูได้ก็ได้
รู้ใช่ไหมว่าฉันก็อยู่ตรงนี้นะ
ใช่ครับส่วนที่รักของเรา ขอดูหน่อยว่ามีอัปเกรดเพิ่มไหม ไม่มี โอเค ตอนนี้ของเราคือดีสุดละ แป๊บนึงนะ โอเคครับทุกคนสำหรับ New Life in Fantasy World VxAce ใน part นี้ผมขอจบลงไว้ตรงนี้นะครับ แล้วค่อยต่อ part ถัดไปในวันถัดไปนะครับ อันนี้ content ใหม่นะ ถ้าเป็นในเวอร์ชัน MV ไม่มีอะไรแบบนี้นะ แป๊บนึงกลับไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวอันนี้แปลกใหม่มากสำหรับผม ไม่รู้อะผมว่าผมจำได้ว่า MV ไม่มีรถไฟแน่ๆ เพราะว่าน่าจะเป็นเพราะเรือเหาะโอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจบที่แวะไปแล้ว เดี๋ยวค่อยมาหาไว้อะ หาเวลาดูต่อ ก็คงไม่คงอาจจะแอบไปฟาร์มเพิ่มสักหน่องหนังที ไปแล้ว สวัสดีครับ เอ้ยเดี๋ยวนะ เปิดไม่ออก โอเค ไปจริง